สวัสดีค่ะ วันนี้เขาก็มาพบกับน้องไออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะไอก็มาอยู่ในเกม PKXD นะคะ ก่อนที่จะไปดูเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กระดิ่งกิ๊งๆให้น้องไอด้วยนะ ไปกันเลย วันนี้นะคะน้องไอก็จะมาส่งพิซซ่านั่นเอง ถ้าใครอยากมากินโดยที่ไม่ต้องให้สั่งอะไรอย่างนี้เนี่ย ก็ขึ้นมาตรงนี้ได้นะ มันก็จะมีปุ่มให้กดเลย มีที่นั่งด้วยนะคะ นี่ พอมีปุ่มให้กดแล้วก็กดเลย นี่นั่งได้ด้วย แล้วก็กดกินอร่อยง่ำง่ำเหมือนว่าเรามากินบนดาวอังคารเลยเนาะ แต่ถ้าใครอยากส่งเนี่ยให้มาตรงกระเป๋าตรงนี้ แล้วก็กดรูปกระเป๋า ต้องยืนใกล้ๆนะคะ ถึงจะกดได้ แล้วมันก็จะแต่งตัวให้เราแบบนี้เลย เราก็ลงไปข้างล่างตามลูกศรไปนะคะ พอเราตามลูกศรไปนะ มาดูกันว่าถ้าเราตามลูกศรไปเนี่ยเราจะได้อะไรนะ นี่ก็จะมีคนสั่งพิซซ่านะคะ อยู่นี่เลย ก็ส่งหัวใจ โอ้โห เขาก็แลบลิ้นแบบน่ากินจุงเบย ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย ต่อไปอันนี้คือคนที่สองนะ นี่คนที่สองก็จะตัวสีฟ้านะคะ นี่ ได้แล้วนะคะ ต่อไปคนที่สามสุดท้ายแล้วนะ นี่คนที่สามเดินเลยเดินเลย อุ้ยเดินเลย นี่ เดี๋ยวส่งอันนี้ให้เขาก่อน โอเค ก็ใครอยากมาเล่นเกมนี้นะคะ ก็โหลดกันมาได้เลยนะ น้องไอซ์เนี่ยสนุกมากเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ น้องไอซ์เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะ แต่ก่อนที่จะลาเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กระดิ่งกิ๊งๆให้น้องไอซ์ด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะ สนุกมาก